ไฟ น่ากลัวไหม ไปปิดคอกไก่นะคะ ไม่มีไฟ สองหน้า <laughs> ไม่ใช่มาสองทางนะ สองหน้า ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะคะ ห้าโมงเย็น กุ๊กสวะ สวะฟีฟี มีไข่ไหม ไข่อันเดียวเมื่อเช้า อ๋อ โอเค ห้าโมงเช้า ห้าโมงเย็นนะคะ หิมะก็ไม่ให้ฉันพักเลยนะ ฮะ <laughs> อุบลิเย่ มาปิดคอกไก่ไปดูไก่แล้วก็เดินกลับ ลืมปิด <laughs> ชีวิต <laughs> โอเคปิดแล้ว เมื่อกี้ลืมปิดตรงนี้นะคะ ปิดแล้ว <laughs> โอ้ยลืม เนี่ย ไวทองอ่ะ แสดงว่าไฟนะ ดูสิคะ <laughs> หิมะไม่เคยให้เราหยุดพักอ่ะ หิมะไม่ให้ปานีหยุดพักเลย กลิ่นอะไรวะ กลิ่น กลิ่นปล่องไฟนะคะ หิมะ